สังเขปความเป็นมาจากรากเหง้าสู่ศิลปะไทย คุณค่าของความงามที่เปี่ยมไปด้วยความดี และทรงคุณค่าในงานศิลปะไทย คุณค่าของการสร้างสรรค์ ซึ่งเกิดจากการตกผลึก จากพื้นฐานทางความคิดทัศนคติการปรับตัวของชาติพันธุ์ ที่สะท้อนผ่านทางสุนทรียะจากงานศิลปะของบรรพบุรุษไทย สื่ออารมณ์ความรู้สึกแห่งความภาคภูมิ และเปิดเผยความเป็นตัวตน เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้สนใจศิลปะและนักสร้างสรรค์ รุ่นปัจจุบันสมัย ได้ข้อสรุปได้แง่คิด ได้แนวทางต่อยอดเพื่อนวัตกรรมสร้างสรรค์สืบทอดเอกลักษณ์ความงาม แห่งยุคสมัยของความเป็นไทย และก้าวสู่ความเป็นศิลปะร่วมสมัยของศิลปกรรมไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ชาติไทยมีศิลปวัฒนธรรมเป็นของตนเองมาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ แต่มีการวิวัฒนาการสืบเนื่องต่อมาอย่างยาวนานจนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มีความพิเศษโดยเฉพาะโดยพื้นฐานทั่วไปของคนไทยนั้น จะมีลักษณะอุปนิสัยอารมณ์อร่วยละมุนละไม มีน้ำใจโอบอ้อมอารีรักสวยรักงามดำรงชีวิตอยู่บนวิถีที่เรียบง่าย ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยความเชื่อและความศรัทธา ด้วยสังคมไทยเป็นสังคมเกษตรจึงมีความผูกพันกับธรรมชาติแม่น้ำและผืนแผ่นดิน ทุกสิ่งทุกอย่างถูกหล่อหลอมบูรณาการอย่างสร้างสรรค์เกิดเป็นความคิด ถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานศิลปะ วัฒนธรรมและประเพณี มีการออกแบบลวดลายไทยเพื่อเป็นเครื่องประดับตกแต่งสอดแทรกขนบธรรมเนียมประเพณี และความรู้สึกไว้ในงานอย่างแยบยลเป็นพิเศษ ส่งต่อสืบทอด ขยายขอบเขตออกไปในวงกว้าง โดยผ่านสัญลักษณ์ทางศิลปะ อันหมายถึงศิลปะไทยนั่นเอง การที่มนุษย์รู้จักพัฒนาและวิวัฒนาการนำไปสู่ความเจริญงอกงาม พัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกด้านล้วนมีศิลปะเข้าไปเกี่ยวข้องเสมอ โดยธรรมชาติของมนุษย์ทั่วๆไป รู้จักทำที่อยู่อาศัยภาชนะ เครื่องนุ่งห่มขึ้นมาใช้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะครับ และมีความงามเข้ามาแทรกอยู่เสมอ เอกลักษณ์ก็จะปรากฏขึ้นมา ด้วยภูมิภาคที่ชนชาติไทยตั้งรกรากนั้นเป็นพื้นที่ที่มีความสมบูรณ์ของทรัพยากร ส่งผลให้ชีวิตมีความสุขสบาย มีความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย การเป็นจุดศูนย์กลางในการติดต่อและมีสัมพันธไมตรีกับชนชาติอื่นๆนั้น ทำให้คนไทยรับอิทธิพลทางด้านศิลปะจากชนชาติต่างๆเข้ามา เป็นการหล่อหลอมลดทอนเพิ่มเติม และผสมผสานกับสิ่งที่มีด้วยความคิดสร้างสรรค์ ก่อเกิดลักษณะเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์แสดงถึงอัตลักษณ์แห่งตัวตน ได้สืบทอดคุณค่าแห่งความงามนี้ ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันสมัยนะครับ วัฒนธรรมศาสนาแพร่หลายออกจากบ่อเกิดในประเทศอินเดีย โดยนำเอาศิลปกรรมหรือนายช่างมาด้วย เพราะงานช่างเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะครับ ในการเผยแพร่คติความเชื่อทางศาสนาให้เป็นรูปธรรมยิ่งขึ้น เช่น การสร้างประติมากรรมรูปเคารพ การสร้างศาสนสถานต่างๆ เป็นต้น ศิลปะในยุคสมัยนั้นเป็นการสร้างขึ้นเพื่อศาสนาเป็นส่วนใหญ่ แบ่งกว้างๆออกเป็นสองยุคสมัยนะครับ ได้แก่สมัยก่อนที่ชนชาติไทยจะเข้ามาปกครอง วัตถุรุ่นเก่าที่พบในประเทศไทย ศิลปะทวารวดี เทวรูปรุ่นเก่า ศิลปะศรีวิชัย และศิลปะลพบุรี เป็นหลักฐานนะครับ และสมัยที่ชนชาติไทยเข้ามาปกครองแล้ว แบ่งออกอีกห้าสมัยก็คือ ศิลปะเชียงแสน ศิลปะสุโขทัย ศิลปะอู่ทอง ศิลปะอยุธยา และศิลปะรัตนโกสินทร์โปรดติดตามสังเกตความเป็นมาจากรากเหง้าสู่ศิลปะไทยในตอนต่อไปนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาถึงตรงนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมา กรุณากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ